สำหรับการตั้งค่าเบิกเงินจาก istockphoto หรือว่า GettyImages นะครับ เพื่อที่จะเบิกไปยังเว็บ Payoneer นะครับ วิธีการมีดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับ มาที่หน้าแรก จากนั้นก็ตรง My Account เนี่ย ก็จะมีคำว่า Payment Option อยู่ก็คลิกไปนะครับ มาอยู่หน้านี้นะครับ ก็ให้เราเลือกที่อันแรกนะครับ ที่เขียนว่า Prepaid Mastercard นะครับ ในส่วนนี้นะครับ บางคนจะงงว่าเออเราไม่มีบัตรเราเลือกได้หรือเปล่านะครับ เลือกได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับว่ามีบัตรหรือไม่มีบัตรเลือกได้หมดครับ จากนั้นกด continue หลังจากที่กด continue แล้วเนี่ย เราก็จะมาอยู่ในส่วนของ payment นะครับ หน้าเว็บเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกอีเมลที่เราใช้ใน Payoneer นะครับสองครั้งก็คือครั้งแรกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง confirm นะครับ ช่องล่าง จากนั้นก็กด continue นะครับ หลังจากที่เรากด continue แล้วเนี่ย หน้าเว็บนะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ Payoneer Card Setup นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าเรามี Account ของ Payoneer อยู่แล้ว เราก็ไปคลิกตรงที่เขาเขียนว่า already have a Payoneer account นะครับ ที่มันมีปุ่ม click here นะครับ ก็กดลงไป ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างให้เรา sign in นะครับ เพื่อที่จะ connect Account ของ GettyImages ของเรากับ Account ของ Payoneer นะครับ เราก็ใส่อีเมล Password แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ แล้วจากนั้นก็กด submit ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าของ payment option นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเช็คให้ชัวร์เนี่ยเราคลิกออกไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ แล้วคลิกเข้ามาที่หน้า payment option ใหม่นะฮะ ตรงด้านขวามือนะครับที่ payment method เนี่ยจะมีระบุไว้ว่าเป็น Payoneer นะครับ ถ้าระบุไว้แบบนี้เนี่ย ก็แปลว่าเราเนี่ยตั้งค่าเป็น Payoneer เรียบร้อยแล้วนะครับ